สวัสดีครับ ก็พบกับรายการพระเครื่องโดนๆนะครับ วันนี้ก็ผมณัติ เสนานิคมนะครับ ก็จะไปเช่าพระกันนะครับ วันนี้มีเพื่อนๆไปด้วยไปนครนายกกันนะครับ ไปปราจีนแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะได้พระเครื่องอะไรกันบ้างนะครับ ครับก็เมื่อกี้ก็ได้ไปเช่าพระที่ตัวเมืองนครนายกนะครับ ก็พอดีขับรถแล้วก็เช่าเร็วมากไม่ได้ถ่ายถ่ายไม่ทัน ก็ได้เป็นกริ่งพิมพ์เล็กนะครับ มาชุดหนึ่ง กิ่งกับกริ่งกับดวงนะครับอ่าแล้วก็มี นกสาลิการุ่นสองนะครับนี่ นกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีจระเข้ นะครับทบหัวอุกสององค์นะครับ เดี๋ยวเราไปปราจีนบุรีต่อเราไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน อ่าหนองชะอมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช่าพระกันพอดีนัดลูกค้าไว้ที่อเมซอนเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้ได้พระอะไรเพิ่ม ก็ตอนนี้อยู่กับน้องแล้วครับเขาเอาพระมาขายเนาะ เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เยอะเลย เยอะเลยนะ ถ่ายใกล้ๆนี้
ผมไม่ได้เอาจระเข้มาเนี่ยเลย
ดูหยิบมาเหรอ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาให้ได้ไหม
กลับไปอาบได้ไหมกลับไปหยิบได้ไหมเพื่อดูอันนี้คร่าวๆก่อน
ให้พี่ดูนี้ก่อนก็ได้ผมไปเอากลับไปเอาให้
ได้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 ไม่ไม่หนีหรอกพี่อยู่นี่แหละ เรามาดูเลยเนาะ นี่มีเหรียญหลวงพ่อสนิทนะครับ เหรียญในหลวงนะครับ ขนเลยก็ได้ขน
อันนี้ผมเอาไป
โอเคได้ได้ได้พอลุ่งเนาะ ดูให้ บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเอาจระเข้มาดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวที่เดียวเลย ก็น้องก็ไปหยิบจระเข้มาแล้วนะครับเป็นจระเข้จันเพญเนาะ มาดูกัน อันนี้โคตรสุกเลย อันนี้คือจากวัดเลยป่ะหรือว่า
ใช่ครับทุกทุกองค์จากวัดหมดเลย
อืม
อันนี้ผมเอามาให้พี่ดูด้วย
ผม ดูย่อยๆแบบดูเหรียญได้หรือเปล่า อืม ก็นี่ก็คุยราคาจบแล้วครับหลวงพ่อสนิทก็อันนี้ก็น้องเอามาให้ดูช่วยดูให้หน่อยว่าพระอันไหนดีบ้างก็ บอกน้องไปคร่าวๆแล้วส่วนหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจ่ายตังค์เนาะ โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมารีวิวกันว่าได้พระอะไรบ้างวันนี้แล้วก็เดี๋ยวความจริงมีอีกที่หนึ่งปทุมเดี๋ยวไปเช่าต่อวันนี้ตอนเย็นๆอีกเดี๋ยวถ่ายคลิปไปดูแล้วก็เดี๋ยวกลางคืนเดี๋ยวเรา อ่าสรุปให้ดูว่าวันนี้ได้พระอะไรบ้างครับโชคดี
ครับผม
โอเคครับก็ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเช่าเจ้าสุดท้ายแล้วตอนนี้อยู่ที่ปทุมธานีนะครับเดี๋ยวเราไป ดูกันว่าจะได้ของอะไรบ้างครับ ไป แบบขึ้นไปปาจีนมา
อ๋อครับผม
เขาไม่ให้นั่งครับถ้าเขาไม่ให้พี่ อ๋อมีสร้อยเลย
ใช่ตอนแรกกะว่าจะไว้ใช้เองเหรอครับ
อ๋อฮะ หมดนี่ก็
ดูก่อนใช่ครับใช่ ลองดูก่อนก็ได้ครับ งั้นน่าจะตอบทบ
อืม อ๋อใช่ครับ สวยดี เช่ามานานยังพี่
อ๋อเพิ่งเร็วๆนี่เองสักสามสี่เดือนนี่เองครับจากวัดสะเกต แต่ว่า
แต่องค์นี้องค์นี้ได้มาเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่นะแถวแถวพันห้าครับ
อืมเมื่อสามเดือนที่แล้วเหรอ
ใช่ครับ
ก็มีจระเข้จันเพนนะครับมี ทบนะครับแล้วก็มีเตากิ่งครับ เดี๋ยวไปรีวิวให้ชมครับ โอเคพี่ ครับก็ตอนนี้เราก็ถึงร้านกันแล้วนะครับวันนี้ก็เดินทางกันวันสองสามจังหวัดเลยนะครับไปทั้งนครนายกปราจีนปทุมนะครับก็วันนี้ได้ของมาเยอะเลยครับนี่อย่างนี่มีได้จระเข้ นะครับหัวอุมานะครับรุ่นสอง ได้เหรียญมานะครับเยอะเลยนะครับนี่ เหรียญเยอะมากนะครับ แล้วก็ได้จระเข้จันเพนมาสี่องค์นะครับนี่จันเพนนะครับ นี่แล้วก็มีเต่ากลิง มีกิ่งกับดวงพิมพ์เล็กนะครับแล้วก็มีนกสาลิกา นี่ฮะ อ่าก็ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ส่วนใครอยากจะอ่าปล่อยเช่าพระเครื่องก็สามารถทัก Facebook ผมมาได้นะครับหรือว่าอยากจะเช่าวัตถุมงคลของพ่อสนิทหรือว่าพระอื่นๆนะครับก็สามารถติดต่อ Facebook ผมได้นะครับก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ